อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ มาพบกับบังดี้ในรายการเรื่องมีอยู่ว่าซีซั่นสอง วันนี้บังดี้มีนิทานสนุกๆ พร้อมกับความสุขของทุกคนในครอบครัวครับ น้องๆครับ เวลาที่เราเจอปัญหาหรืออุปสรรคต่างๆเนี่ย เราจะต้องมีสติ และพยายามหาทางออกและผ่านไปให้ได้นะครับ จะได้เหมือนกับเจ้าแพะสามตัวที่บางจะเอามาเล่าให้น้องๆฟังในวันนี้ครับ เรื่องมีอยู่ว่า มีแพะสามพี่น้องอาศัยอยู่บนหุบเขาที่เต็มไปด้วยหญ้าเขียวขจีใกล้ลำคลอง แพะทั้งสามมีขนาดต่างกัน แพะคนน้องตัวเล็กสุด แพะคนกลางมีขนาดปานกลาง แพะคนโตมีขนาดใหญ่มาก มีเขาที่โค้งและใหญ่ ทั้งสามกินหญ้าทั้งวัน และได้ไปกินน้ำที่ริมคลอง สามพี่น้องอยู่อย่างมีความสุขบนหุบเขานี้ เพราะมันกินและกินทั้งวัน ไม่นานหญ้าบนหุบเขานี้ก็หมดลง ไม่นะ หญ้าหมดแล้ว เราจะกินอะไรล่ะ อืม แพะคนเล็กร้องไห้ อย่ากังวลไปเลยน้องชาย มองไปที่อีกฝั่งของคลองสิ ฝั่งนั้นยังมีทุ่งหญ้าเขียวชอุ่มที่นั่นเต็มไปด้วยหญ้าอร่อยๆ ใช่แล้ว ฝั่งนู้นยังมีหญ้าอีกมากมาย สิ่งที่เราต้องทำคือว่ายน้ำข้ามไปฝั่งนู้น แต่การว่ายน้ำข้ามคลองนั้นอันตรายเกินไป เพราะมีจระเข้อาศัยอยู่ในลำคลองนั้น จระเข้มีปากที่ใหญ่และฟันที่แหลมคม มันกินสัตว์ทุกตัวที่พยายามว่ายน้ำข้ามคลอง แพะทั้งสามพี่น้องได้วางแผนที่จะว่ายน้ำข้ามคลอง ใครจะว่ายข้ามไปก่อน ฉันจะว่ายไปก่อน แพะคนเล็กสูดหายใจลึกแล้วกระโดดลงไปในคลอง เสียงกระโดดน้ำทำให้จระเข้ได้มาดักหน้าแพะคนเล็ก ฉันเป็นแพะตัวเล็กๆ อย่ากินฉันเลย ฉันข้ามคลองนี้เพื่อจะไปกินหญ้าฝั่งนู้น เจ้าจะไม่ได้ไปไหน เพราะข้าจะกินเจ้าเป็นอาหาร แพะคนเล็กกลัวเอามากๆ แต่ว่าเขาฉลาดและมีสติ เขาจึงบอกกับจระเข้ว่า อย่ากินฉันเลยนะ ฉันตัวเล็กที่สุดในบรรดาพี่น้อง ถ้ากินฉัน ท่านคงไม่อิ่มหรอก ฉันคงไม่ใช่อาหารที่ดีของท่าน แต่ถ้าท่านรอกินพี่คนกลางของฉัน ที่จะว่ายน้ำมาตัวถัดไป ตัวเขาใหญ่และอ้วนกว่าฉันมากด้วย อืม งั้นเจ้าว่ายน้ำข้ามไปได้ ฉันจะรอกินพี่ของเจ้า แพะคนเล็กก็ได้ว่ายน้ำข้ามคลองไปยังแหล่งอาหารอีกฝั่งได้อย่างปลอดภัย ฉันจะข้ามเป็นคนถัดไป แพะคนโตพยักหน้า แพะคนกลางสูดหายใจลึกแล้วกระโดดลงไปในคลอง เสียงกระโดดน้ำทำให้จระเข้เข้ามาดักหน้าแพะคนกลาง ฉันเป็นแพะพี่คนกลาง อย่ากินฉันเลย ฉันข้ามคลองนี้เพื่อจะไปหาน้องชายและไปกินหญ้าฝั่งนู้น เจ้าจะไม่ได้ไปไหน เพราะข้าจะกินเจ้าเป็นอาหาร แพะคนกลางกลัวเอามากเช่นกัน แต่ก็เหมือนน้องชายของเขา เขามีความฉลาดและมีสติ เขาจึงบอกกับจระเข้ว่า ท่านกินฉันได้ แต่ท่านกำลังผิดพลาดมหันต์ฉันตัวผอมมีแต่กระดูก ถ้ากินฉันท่านคงไม่อิ่มหรอก ฉันคงไม่ใช่อาหารที่ดีของท่าน แต่ถ้าท่านรอกินพี่คนโตของฉัน ที่จะว่ายน้ำมาตัวถัดไป ตัวเขาใหญ่และอ้วนกว่าพวกเราทุกคน แน่นอนจะเป็นมื้ออาหารที่ดีที่สุดสำหรับท่าน อืม งั้นก็ดีเลย งั้นเจ้าว่ายน้ำข้ามไปได้ ฉันจะรอกินพี่ของเจ้า แพะคนกลางก็ได้ว่ายน้ำข้ามคลองไปยังแหล่งอาหารอีกฝั่งได้อย่างปลอดภัย เหลือพี่ชายคนโต เขาเห็นน้องทั้งสองปลอดภัยอยู่อีกฝั่ง เขาเริ่มเดินไปที่ริมคลอง แพะคนโตสูดหายใจลึกแล้วกระโดดลงไปในคลอง เสียงกระโดดน้ำทำให้จระเข้ได้มาดักหน้าแพะคนโต เจ้าจะไปไหน ฉันเป็นแพะพี่ชายคนโต ฉันข้ามคลองนี้เพื่อจะไปหาน้องชายและไปกินหญ้าฝั่งนู้น เจ้าจะไปไหนไม่ได้ ข้าจะกินเจ้าเป็นอาหาร เพราะข้าหิวมาก แพะคนพี่ตัวใหญ่และแข็งแรง ไม่กลัวจระเข้เลย เขาได้เอาเขาพุ่งชนไปที่จระเข้อย่างแรง จระเข้กระเด็นไปไกล และแพะพี่คนโตก็ได้ว่ายน้ำข้ามคลองไปหาน้องชาย และไปยังแหล่งอาหารอีกฝั่งได้อย่างปลอดภัย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าปัญหาต่างๆจะผ่านไปได้ ต้องมีสติและมีการวางแผนที่ดีนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับนิทานแพะสามตัว หวังว่าน้องๆคงได้ข้อคิดในการใช้ชีวิตจากแพะทั้งสามนะครับ สำหรับวันนี้รายการเรื่องมีอยู่ว่าซีซั่นสองคงต้องลาน้องๆไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในครั้งถัดไปนะครับสำหรับวันนี้อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ